ยกให้เทนโจเป็นบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างที่โปรเยอะที่สุด มาคราวนี้จัดเต็มกับเนื้อออสนำเข้า แซลมอนและซูชิไม่อั้น
มาอิ่มจบไม่บวกเพิ่มในราคาโปรเน็ต
ตั้งแต่แพ็คพรีเมียม หกเก้าเก้า ขึ้นไปวันนี้เรามาที่เทนโจสาขาเดอะมอลล์บางแคเตรียมท้องมาอย่างพร้อมเพื่อมารองรับเหล่าเนื้อออส
วันนี้ เตรียม
ไม่ว่าจะเนื้อติดมัน เนื้อสันคอ เนื้อ ribeye เนื้อลายเนื้อติดมันหมักไหเองก็น่ากิน
เนื้อ
มีหลากหลายจนเลือกไม่ถูกเลยทีนี้แนะนำว่าต้องสั่งมาอย่างละหนึ่ง
มี แนะ
แล้วก็อย่าลืมตัวตึงต้องสั่งใบงามากินคู่กับเนื้อด้วยมันเข้ากันเข้ากันกับเนื้อมากแรกผ่านไปคำต่อไปต้องมาต่อเลยเรียกได้ว่าเครื่องกำลังติดทำให้หยุดกินบ่ได้แล้วกินเนื้อสลับกับกินหมูไปบอกเลยว่าฟินคูณสองใครที่ชอบแซลมอนเตรียมหัวใจเอาไว้ให้ดีซาชิมิและซูชิเหล่านี้
เพราะ คำ เรียก แล้ว ส่วน ซา ทำให้คุณใจสั่นเพราะความอยากกินแน่นอน
แล้วเมนูแซลมอนของทางร้านก็คือมีหลากหลายมาก เป็นแซลมอนช็อตก็ดี มาเป็นซูชิก็เลิศ นอกจากนี้เมนูซูชิอื่นก็ไม่น้อยหน้า มีให้เลือกมากมายทั้งเมนูใหม่ที่น่าลอง และเมนูเก่าที่หลายคนติดใจ เวลามากินเทนโจทีไร มือนี้ไม่เคยได้หยุดพัก หยิบจับของกินเข้าปากตลอด เพราะนอกจากเมนูหนักอย่างซูชิและเนื้อแล้วเมนูของกินเล่นก็ทำให้เพลิดเพลินไม่ยอม
เม
ที่สำคัญเราก็ต้องมาปิดท้ายมื้อด้วยของหวาน มาอิ่มจบไม่มีบวกเพิ่มกับโปรเน็ตนี้ได้ที่เทนโจทุกสาขาเลย โปรนี้พิเศษเฉพาะสมาชิกเท่านั้น มากันได้เลยจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้